มาบ่มื้ออื่น
มา
มาเด้อ มาเด้อ ซ่อยเฮาจนแล้วได๋
บ่เว้า บ่เว้าว่ามื้ออื่นมา มีแต่ว่ามาแล้วอย่างเดียวเท่านั้นแหละ
เผื่อมื้ออื่นเลยได้อเนาะ จดไว้ จักพันก็เห็นซาวอัน
34,000
34,000
บ่ใบ
ใบ 50
เออ โอ้เลย เฮาคิดว่าใบ 20 โอ้ โอ้
ได้จักมัด 25 มัดบ่ เจ้าอยู่บ้านใดคือบ่ค่อยเห็นอยู่หน้าตาบ้านดงพุง
อยู่ท่าแขก
ท่าแขกพุ้น
ได้จักมัดรวมค่ะ
75
75
75 มัด
25 25 ใส่ 50 กับ 75 นะ
มื้ออื่นก็มาเด้อ มื้ออื่นเด้อ สิแกงปลามื้ออื่นสู่กิน เปิดภาพมาเลาะเบิ่งคนงานตัดอ้อยก่อนพี่น้องเอ้ย นี่แหละ บ่าวน้อย ไปเบิ่งแม่ย่าสาวใบของเราได้จักมัดแล้วเนาะ แต่เช้ามานี่ ได้จักมัดแล้ว สบายดีน้องอ้อย ได้จักมัดแล้วแต่เช้ามานี่ ยังบ่ได้นับ โอ้โห สบายดีแม่เฒ่า
สบายดี มาแล้ว
ได้จักมัดแล้ว
เลิกแล้วบ่ ฮะ พุ้นแล้วหั่นแหละ ถ้ากะ 60 เลยได้เอาไปหั่น
60 แล้วบ่
60 แล้วได้ ยังอีกตัวใหม่นี่จักได้จักมัดแล้ว ตั้งแต่นี้มานี่ ก็ช้างเขาแล้วตัวเอง ช้างเขา
ยังบ่ฮอด 100 เนาะ อ้อ อ้อยถี่เนาะ อยู่ในนี่เนาะ มื้อแลงสิโทรหาบ่าวเทิดก่อน มื้ออื่นเทื่อใดไปฮับเอาลาว
เดี๋ยวเด้ออ้อยเอ้ย เอาไปชุมนุมมาบ่
กำลังสิไปได้แม่เฒ่าเอ้ย เจ้าบ่ได้ไปบ่ เขาบ่ได้เชิญไปชุมนุมบ่
บ่ได้ โอ้ย มัดไปแล้ว เฮาก็ได้มัดหนึ่งอย่างมัน ก็นั่งเข้ามากินน้ำกินก็ได้
ค่ำพุ้นแหล้วเมือนี่เนาะ
แล้วเมือ
ประมาณ 5 โมงเนาะ
ได้จักโมงเลย ได้แล้วก็ 4 แล้ว
หาก็ 3 โมงครึ่ง
แล้ว 4 โมง 4 โมงเมือเลย
พี่น้องเอ้ย ให้ ผ้าผู้ใดน่ะ ผ้าผู้ใดน่ะ
ผ้าเขาเองนะ
เข้าคักอีหลีเนาะ
ว่องเนาะ ว่องเนาะ มันเอาพันเลยเลยเด้ มันบางนี่ ว่อง สอง แล้วอ้อยเอาสาม สิตัดอ้อยกินเลย มันบ่ได้ตัด
ได้ 60 บ่าวน้อยก็สิไปงานขอบพระคุณ ถ้าเบิ่งเพิ่นตัดอ้อย ไปเฮือนพี่น้องเสียแหละ เพิ่นเชิญไปงานขอบพระคุณชุมนุม ได้จักมัดแหละ เพื่อค่ำเนาะ เพื่อค่ำสิได้อยู่ดอก 100 โอ้ รถกำลังสิเข้ามาเอาอ้อยพี่น้องเอ้ย เอ้า หากะมาบ่อึ่ง ป้าโต จังได๋ก็ไปแล้วนี่ หากะ 3 โมง 40 4 โมงแล้ววะ
4 โมงบ่ไวเนาะ
4 โมง 4 โมงเข้าๆ อ้อยนี่พอดีแบกขึ้นรถเนาะ ตัดอีกมื้ออื่นนี่ก็เคิ่งแล้วนี่เนาะ
จะได้มีเงินก็เอาให้ตลาด
เด็กน้อยนี่ก็ตะกี้ก็อยู่แต่นำลาวฮะ
บัดอีแม่พอแล้วบ่
เออ
เด็กน้อย แม่นพ่อเฒ่าทัดลาวเมือแล้วบ่
บ่ฮู้แล้ว เดือนดุ เดือนบ่ดุก็ได้ 150 เหรียญ
โอ้ FC เจ้า FC สาวใบบ่ เบิ่งในยูทูบบ่หรือในโทรศัพท์ เบิ่งซ่องผู้ใด อ้าว เจ้าก็ติดตามบ่
ติดตาม
โอ้ มาเจอ FC สาวใบบ่เทิด
มีโฆษณาเขาเนี่ยนะ มันจ้างได้
เห็นอยู่ตอนกำลังแต่งหาเต็งกะเบิ่ง
เบิ่งทุกคลิปเลยบ่สาวใบฮะ บ่ อ้าว มันสิปิดหน้าบัดนี้ เปิดหน้าดีกว่า เปิดหน้า เปิดหน้า มื้อแลงเจ้าก็เบิ่งแล้วเนาะ สิเอาลง นั่นล่ะ
เจ้าก็ได้เห็นตอนงาม
แต่งตัวมางามด้วย ทาลิปสติก
เออ
มาถ่ายใส่
งามนะ กล้องอ้ายนะ ขาวเลยแหละนะ เบิ่งแต่ตอนใดติดตามสาวใบนะ
ได้ฟังอยู่บ่เพลงอัน เพลงสาวใบบ่เทิด
ฮะ
อย่าว่านะเพลงเต็ง
ตอนสาว
เต็งยังเข้าไปเบิ่ง
ตอนไหน
ตอนอันสาวใบอยากไป
เต็งเบิ่งจบ อย่าว่าเต็งบ่เบิ่ง เต็งเบิ่งเขาโตไปหาแต่งชุดแต่งหยังพุ่น
เบิ่งอันบ่ สาวใบไปซักยาคุมก็เบิ่งบ่
เอาแหละ
เบิ่งเอาแล้ว
แต่ว่า FC สาวใบเด้น่ะบ้านนี่เนาะ มีคนเบิ่งเสยเนาะ คิดว่าบ่มีผู้ใดเบิ่ง
เป็น FC สาวใบ FC เมียเดียวกันแหละ เบิ่งเบิดบ้าน
แสดงว่าผู้ติดตามนี่มีแต่บ้านดงพุงนี่บ่จักเนาะ
ไปเบิ่งอยู่บ่ อันตัวผีหลอกเขานี่
ตัวใด
เด้ ผีแต่โฮง
หลอกใช่เฮ้ย
ไอ้ภาษาเดี๋ยวเราเว้าละกายไปส่งเครื่องแล้วผีหลอกเรานี่
มื้อใดน่ะ
ภาษาบ้านเฮานี่เด้
บ่ อันช่วงนี้บ่ มันสิไปตัดอ้อยเฮ้ย บ่มีเวลา
หากก็เป็นตาย้านอยู่ได้ภาษาบ้านเฮาเนาะ
บ่ บ่
บ่เป็นตาย้านบ่ ข้อยละว่าย้านไปเลาะเบิ่งนะ
เลาะกลางเว็นกลางคืน
เลาะกลางเว็นนี่แหละ กลางคืนก็บ่กล้าไปแล้วภาษาเนาะ ภาษามีแฮง ไปมื้อหน้าก็ยังถืกกินไปมื้อหน้า
เออ ว่าแล้ว
อ้าว ถืกกินได้ ไปกับ
บ่ มันตั้งใจให้เจ้าถืกกินเลย
บ่
แล้วเขาถัก
แบบเขาทามันนะ หนังเขาก็บ่นะเจ้าดอก
เฮาเราไปถ่ายมันถือ เฮาประมาณ 5 โมงสิกลับแล้ว เราถืกกินมาแบบ มันมาแบบอันตึบเลยนะ บาดเดียว
ถ่ายวิดีโอบ่
ถ่ายวิดีโอหั่นแหละ
เราก็อยาก
อยากถามอยู่
เราก็อยากเข้ากล้อง
อยู่ในบ่อนอันทางไปหนองผือ มินแต่โดนอะไร
เนาะ มันหยังจะว่าคนตายบ่เข้าใจเลยเนาะ
เว้าไป
บ่เอ้ยเดี๋ยว
มันเศร้าแล้ว
มันเศร้าแล้ว เดี๋ยวนี้ได้เข้า 2-3 เดือนหาก็สิเศร้านี่
โอ้ย ในท่ออันใด
เออ เออ เขาว่า
บ่เข้าไปส่อง
เขากะคนตายบ่ โอ้ย ใครจะกล้า
อันไปได้บ่ได้ไปร้องเพลงอยู่บ่ได้นะคะ
โอ้ย
ไป ไป สิไปพร้อมเฮาบ่ โอ้ ผู้บ่าวบ้านดงพุง ฮะ
โอ้ ใส่ชุดแซกเลยเนาะไป
ไปน้ำอ้อยเฮ้ย
โอ้ย จะพาเมือยังบ่ได้ค่ำ
ค่ำจังเมือ ผู้ใดนะฮะ เฮ้ย ผู้ใดนะฮะ
เฮ้ย โตน้องน้อยโทรมาหาเฮาตอนนั้นไปสัมภาษณ์เรา
28 มัด
จะบ่ได้มาตัดบ่ล่องของเฮา ตัวเฮาตัดบ่สุดเลย
คือว่าแหละ ปะโตกะ ปะโตกะมัดอัน
โตนะหั่นแล้ว
เจ้าต่อแล้วบ่ เออ ขอบคุณพระเจ้า
28 ว่าสิให้มันฮอด 30 เพิ่นเอิ้นเลยปะเลย เพิ่นเอิ้นแล้วบ่ได้ได บ่ คันบ่ขอบคุณก็สิคำอยู่ ขัดพระเจ้าบ่ได้ได หากไปฮอดกินแท้ๆ เฮานั่น
เมื่อยไปนี่เนาะ
โอ้ย
เอ้ย ไป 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 เจ้าสิขี่รถเป็นเฮาบ่ หรือว่าสิย่าง
อยู่ออกนี่นี่ เออ
เอา 4 โมงเด้ เขาขอบพระคุณ
จักโมงเลยนี่ 4 โมงบ่
3 โมงสิเข้า 4 โมงแล้วเด้
เออ พอดีเพื่ออาบน้ำ หิวยาเนี่ยก็พอดี
พอดีแล้วเจ้าย่างมาเพื่อพี่น้องเลิก พอดีเลย
เอาเลิกเลยก็คืน บ่ยากดอก เฮาเมือเฮาก็อาบ
มื้ออื่นแหละแต่งโตงามเด้อ มื้ออื่นเด้อ แก้โตเด้อ มื้ออื่นเด้อ
ลุงเจ้าสิมาบ่มื้ออื่น
มา
มาเด้อ มาเด้อ ซอยเฮาจนแล้วได้
บ่เว้า บ่เว้าว่ามื้ออื่นมา มีแต่ว่ามาแล้วอย่างเดียวเท่านั้นแหละ บ่ คันบอกอยากขอบคุณหั่น หากเฮาบ่ไปก็แล้วอยู่ดอกขอบคุณน่ะ
เผื่อมื้ออื่นเลยได้อหะเนาะ จดไว้ จักพันก็เฮ้ย อันซาวอัน
34,000
34,000
บ่ใบ
ใบ 50
เออ โอ้เลย เฮาคิดว่าใบ 20 โอ้ โอ้
มื้อละมาตัดมื้อใส่นี่ เดือนนี้แล้วก็แม่นอันนั้นเด้อ
เออ
มื้อสิแกงปลาได้ปลาหลายๆ น่ะ
แกงปลาสู่กินอีกมื้อนี้
ปลาดุกลาบ
ปลาดุกลาบ ให้แม่ลาบ
เออ ให้แม่ลาบมื้ออื่น เออ
คืออยากลาบ
กับแกงน้ำเนาะ
แล้วแต่คนนี้กินจะลาบกะ <coughs> โอ้ย
เบิ่งแน่เฮ้ย ลาวกินฮอดหนูผู้อยู่เฮือนน่ะ หนูซิงหนูหยังในเฮือนน่ะ ลาวก็เอามาปิ้งมาก้อยลาวฮะ
โอ้ย โอ้ย ยาแล้วคนแซ่บแท้
เฮาละ เฮาละ อุ้ย เฮาละฮอดอยากฮาก ผู้กินฮอดหนู
กินนั่นแหละก่อย
แซ่บบ่ลุง
โอ้ บ่ก้อยมันละคักแท้
โอ้ย พอเป็นตาหน่ายตาย
บ่ได้เป็นตาหน่าย เขาผู้กินหมากินแมวนี่แฮงเต็กแหละล่ะนั่น โอ้ย กินหมากินแมว แมวก็บ่ได้ยัง หมาก็บ่ได้ยัง โอ้ย เอาไปเอามาแลกฮอดผ้าห่มผ้าหิ่ม
ไปไป เขาสิเลิกปะได้จังไหนนี่ฮะ
โอ้ย วาดบ่
เอาเลิกแล้วเนาะ พูดแล้วออกทางพู้น อันไอ้โทนเราเปิด เปิดแล้วอัดเลยเด้ บ่ มันก็บ่วืนเข้าดอก ธงเจ้าเด้พ่อเฒ่า เออ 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 ได้จักมัดอันนี้ฮะ ได้จักมัด 25 มัดบ่ เจ้าอยู่บ้านใดคือบ่ค่อยเห็นอยู่หน้าตาบ้านดงพุง
อยู่ท่าแขก
ท่าแขกพุ้น
ได้จักมัดรวมค่ะ
75
75 มัด
25 25 ใส่ 50 กับ 75 แล้ว
มื้ออื่นก็มาเด้อ มื้ออื่นเด้อ สิแกงปลามื้ออื่นสู่กิน
ไปกินข้าวนำกันเด้อ
กินข้าวนำกันเด้อ มื้ออื่นเด้อ
ຢ້ານກ້ອງນະ ຍັງບໍ່ຕ້ອງຖ່າຍນະ.
ໂອ້ຍ ແຊບເປີດເດ້ເນາະ.
ປາກກໍແຕກກັນ.
ພາສະຕິກເດີມາມື້ອື່ນ.
ມັນມີສະຕິກ ຕິກມັນຢູ່ຫັ້ນ.
ຖ່າຍໄວ້ ເຫັນບໍ່?
25 ບໍ່?
ເອີ.
ຖ່າຍໄວ້ເທື່ອປີໜ້າຊິໄດ້ເບິ່ງຢູ່ວ່າປີນີ້ກັບປີໜ້ານີ້ອັນໃດມັນງາມຫັ້ນນະ. ເບິ່ງໄວ້.
ຄົນ
ເອົ້າ ກໍໄດ້ວ່າ ໂອ້ ປີໜ້າມັນແຮ່ງເຖົ້າແລ້ວ.
ປີນີ້ຊິໄດ້ຫຼາຍປານໃດ ອ້ອຍມັນງາມບໍ່ ປີໜ້ານີ້ອີກນະ.
ຄົນມັນກໍເຖົ້າແລ້ວ ວ່າປີນີ້ປີໜ້າ ປີໜ້າແຮ່ງເຖົ້າກວ່ານີ້ ຜົມຫງອກແລ້ວບັດນີ້.
ໂອ້ໂຕ ແມ່ຍ່າສາວໃບນີ້ ລາວສຸດຍອດໂລດໄດ໋ ເລື່ອງເຮັດວຽກເຮັດງານນີ້. ໂອ້
ເອົາປານນີ້ໄປເຮັດພໍໄດ້ກິນເນາະ.
ຫ້າວຫັນອີ່ຫຼີລາວໂລດ. ບໍ່ເທີດເດີ ໄດ້ແນວເຈົ້າເດີ ບໍ່ເທີດໄດ້ແນວເຈົ້າ. ດຸອັນນ່າ ເຮັດວຽກນີ້ ປາດ. ຊິໂທຫາລາວກ່ອນມື້ແລງນີ້ ໂທຫາມື້ເຊົ້ານີ້ກໍປິດເຄື່ອງ. ຈັກລາວຊິໄປຢູ່ໃສຫຍັງຫວາ?
ໄປຢູ່ແກ່ໃດເດ້.
ເອີ ແຕ່ວ່າເອົາຟືນລົງເຕົາໃຫ້ເຂົາບໍ່ຈັກ. ຊິເຂົ້າຮອດ 100 ແລ້ວບໍ່ແມ່ເຖົ້ານີ້?
ເອີ ໃກ້ແລ້ວ
ໃກ້ແລ້ວເນາະ.
ເຖົ້າກໍໄປໄດ້ຜ້າເຮົາຫາ.
ເອົາ ໂອເຄ ພີ່ນ້ອງ ຄລິບນີ້ກໍໄດ້
ມາໃຫ້ປ້າໄວ້.
ອັນນີ້ຄຸນ
ບ່າວນ້ອຍຂໍຈົບກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ ບ່າວນ້ອຍກໍໄດ້ ແຕ່ພີ່ນ້ອງຜູ້ທີ່ເຂົ້າມາຮັບຊົມຊ່ອງບ່າວນ້ອຍບ້ານນາເດີພີ່ນ້ອງ. ຄລິບນີ້ບ່າວນ້ອຍຈະຂໍຈົບໄວ້ສ່ຳນີ້ກ່ອນ ບ່າວນ້ອຍໄປງານຂອບພະຄຸນກ່ອນ ຂອບພະຄຸນເຮືອນດີ ເພິ່ນເຊີນ ເຊີນທັງສອງຄົນ ສາວແຫຼ້ ແລະ ບ່າວນ້ອຍ ແຕ່ວ່າໃຫ້ສາວແຫຼ້ເພິ່ນເບິ່ງຄົນຕັດອ້ອຍ ແລ້ວກໍຊິຈ່າຍເງິນໃຫ້ຄົນງານ ມື້ນີ້ກໍໄດ້. ໂອເຄພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ.